ดูสิ เด็กคนนี้กำลังถูกสัตว์ประหลาดไล่ตามมาจนต้องปีนต้นไม้ เพราะรีบหนีเกินไป เขาไม่ได้สังเกตว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ด้านหลังกำลังจะทำร้ายเขา
就要扑向男孩。
แต่ร่างกายของเขาถูกติดอยู่กับต้นไม้ ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ดังนั้นทั้งสองอยู่ตรงนั้นจนถึงช่วงค่ำเลย โรบินสันลองคุยกับสัตว์ประหลาดตัวนั้น แต่ไม่ได้รับคำตอบ ตอนนี้มีผีเสื้อประหลาดบินมาที่เขา ติดอยู่ที่มือของโรบินสัน เมื่อเขาสงสัยกำลังจะจับผีเสื้อก็บินไปที่สัตว์ประหลาด แต่ตอนนี้สัตว์ประหลาดไม่ได้ไล่ออกไป แค่มองผีเสื้อตัวนี้อย่างเงียบๆ ฉากต่อหน้านี้ทำให้โรบินสันรู้สึก สัตว์ประหลาดตัวนี้ไม่ได้ร้ายแรงเหมือนที่เขาเคยคิด เมื่อผีเสื้อบินไป สัตว์ประหลาดเหมือนถูกเอาจิตใจไป แสงแดงบนใบหน้าก็ไม่ได้สว่างมาก โรบินสันเห็นสัตว์ประหลาดตัวนี้แปลกๆ ไป แสงของคุณเป็นอะไรแล้ว สัตว์ประหลาดก็เหมือนเข้าใจสิ่งที่เขาพูดมา ก็ค่อยๆก้มหน้าลง ตอนนี้มันเหมือนไม่มีแรงแล้ว โรบินสันเห็นว่าสัตว์ประหลาดนี้น่าจะตายแล้ว ณ ตอนนี้ป่าไม้ใกล้ๆแถวนี้ก็ไม่ แค่เพียงนิดเดียวเองก็คลามมาที่นี่ โรบินสันเห็นแบบนี้ยากจะปีนขึ้นสูงกว่านี้ แต่ร่างกายน้อยๆของเขาไม่สามารถปีนขึ้นได้ ตอนนี้สัตว์ประหลาดมาที่ต้นไม้กำลังจะมาต่อกับร่างกายของมัน แต่มันก็ทำไม่สำเร็จ ตอนนี้โรบินสันรวบรวมความกล้าไปที่สัตว์ประหลาด คุณไม่จำเป็นต้องตายด้วยกับผม หลังจากนั้นเขาเริ่มตัดกิ่งไม้ กิ่งไม้หักลงก็ทำให้สัตว์ประหลาดตกลงไป เมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้ว โรบินสันมานั่งที่เดิมรอจะตาย คิดถึงเรื่องที่ตัวเองกับครอบครัว เขาไม่สามารถทนได้แล้วเขาร้องไห้ ตอนนี้สัตว์ประหลาดเมื่อติดร่างใส่กันแล้ว ก็มองมาที่เหา โรบินสันไม่ทันตอบสนอง สัตว์ประหลาดก็แค่ก้าวเดียวก็มาถึงที่นี่แล้ว หลังจากนั้นกอดโรบินสันจากต้นไม้ลงมา ปรากฏว่าข้างในของสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็มีหัวใจที่อบอุ่น หลังจากนั้นสัตว์ประหลาดอาโรบินสันมาที่พื้นที่ไม่มีใคร แต่มันเอามือที่เต็มไปด้วยอันแหลมและคมออกมา โรบินสันนึกว่ามันกำลังจะทำร้ายตัวเอง เขายืนตรงนั้นรอ แต่มันแค่ดูว่าเขาสูงเท่าไหร่ หลังจากนั้นร่างกายเริ่มเปลี่ยน สี่นิ้วมือที่คมและแหลมก็กลายเป็นมนุษย์ ข้างหลังก็กำลังกลายเป็นมนุษย์ โรบินสันพาเพื่อนที่เป็นสัตว์ประหลาดไปหาครอบครัว แต่ครอบครัวเขาไม่เคยเจอสัตว์ประหลาด ก็กลัวมากๆ พ่อของเขาใช้มีดป้องกันตัว เขาเป็นเพื่อนของผม ตอนนี้สัตว์ประหลาดเห็นมือกำลังเล่นกับแสงจันทร์ โรบินสันขอร้องว่าเขาอย่าทำร้ายพี่สาวตัวเอง สัตว์ประหลาดเหมือนเข้าใจสิ่งที่เขาพูด นั่งลงเอามือออกมา มีแสงสีแดงออกมา น้ำแข็งกำลังละลาย ไม้เคยเห็นสัตว์ประหลาดใจดีแบบนี้ มันใช้อำนาจของตอยอเอง เพื่อช่วยเหลือคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้จัก แสงสีแดงปรากฏออกมา ทำให้น้ำแข็งละลาย แค่นิดเดียว ช่วงนี้ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง สัตว์ประหลาดเอาลินดาในน้ำออมกา พ่อรีบเอาหมวกไปให้ลินดาใส่ เห็นลินดายังมีชีวิตอยู่ ทุกคนกอดกัน คุณมีวิธีช่วยพวกเราไม่ตายเพราะหนาวไหม เมื่อได้ยินสิ่งนี้ มันเอามือออกมามีความอบอุ่นออกมาด้วย ตามนั้น ด้วยความช่วยเหลือของสัตว์ประหลาด พวกเขาสามารถผ่านคืนนั้นไปได้ วันต่อมา แม่สงสัยไปสัมผัสกับสัตว์ตัวนี้ นี่เป็นสัตว์ประหลาดตัวแรกที่นางเคยเห็น เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้ว แม่เห็นว่าสัตว์ประหลาดนี้ไม่ใช่มาจากที่อื่น เป็นหุ่นยนต์ที่ได้สร้างออกมา โดยอารยธรรมที่ทันสมัย คุณพ่อระมัดระวัง ถามความเป็นมาของสัตว์ แต่มันไม่ได้คุยกับมนุษย์ โรบินสันคิดว่าน่าจะเพราะยานอวกาศตกมันจึงจำอะไรไม่ได้ เมื่อเหาเพิ่งพูดเสร็จหุ่นยนต์ก็ตอบสนอง มันเดินไปด้านหน้า เอาความอบอุ่นจากร่างกายปล่อยออกมาทำให้น้ำในทะเลสาบละลาย หุ่นยนต์ใจดีนี้ อยากช่วยพวกเขาเอาน้ำในเรือออกมา ไม่นานก็สามารถใช้ได้แล้ว เท้าของแม่ก็เพราะเรื่องนี้ก็สามารถรักษาได้แล้ว หลังจากที่ทุกอย่างกลับมาปกติแล้วเวพ่อตัดสินใจออกไปข้างนอกหาคนที่ยังมีชีวิตอยู่ โรบินสันพาทุกคนมาที่ยานอวกาศที่หุ่นยนต์ตกลงมา เห็นยานอวกาศแปลกๆ แม่สงสัยพาพ่ออยากเข้าไปข้างในสอบสวน แต่เมื่อพวกเขาเดินเข้ามาเห็นว่าการสร้างยานอวกาศนี้ทันสมัยมากกว่ายานอวกาศที่มนุษย์สร้างออกมา แม้แต่กดสตาร์ทก็ทำไม่ได้ ตอนนี้หุ่นยนต์ข้างนอกบังเอิญสามารถกับร่างของยานอวกาศทำให้ยานอวกาศเริ่มทำงาน ต่อหน้าสองคนนี้มีแผนที่ของดาวเคราะห์นี้ สิ่งที่ทำให้พวกเขาแปลกใจมากที่สุดที่พวกเขากำลังอยู่ไม่ใช่กาแล็กซี่ มันเป็นอีกอันหนึ่งที่เราไม่รู้จัก ตอนนี้หุ่นยนต์ก็เอาความทรงจำทั้งหมดกลับมาแล้ว ตอนนั้นเครื่องมือต่างๆพังไปหมด ยานอวกาศของครอบครัวโรบินสันก็ถูกทำลาย มาที่ดาวเคราะห์หนึ่งที่พวกเขาไม่รู้จัก หุ่นยนต์นี้เป็นคนที่สร้างเรื่องมาทั้งหมดมันฆ่าหุ่นยนต์ในศูนย์การควบคุมดาวเคราะห์ต่างๆ และเมื่อโรบินสันสัมผัสร่างยานอวกาศ ก็เห็นหุ่นยนต์ที่ศูนย์ควบคุมดาวเคราะห์ ฉากที่มันฆ่าคนจำนวนมาก เขาไม่อยากเชื่อเลย รีบหนีเข้าไปในป่า หุ่นยนต์รีบตามไป เป็นคุณหรือ ทำไมจึงต้องมาต่อสู้กับพวกเรา บอกให้ผมรู้สิ หุ่นยนต์ไม่ได้ตอบสนอง แค่ยืนอย่างเงียบๆเหมือนเด็กที่ทำผิดเรื่องอะไรบางอย่าง แต่ไม่เหมือนคุณเลย คุณไม่เป็นแบบนั้นใช่ไหม โรบินสันตอนนี้เห็นว่ามันเป็นเพื่อนของตนเอง ตัดสินใจให้มันโอกาสหนึ่ง เอามือซ้ายขึ้น ตอนนี้ยกมือขวาขึ้น ต่อหน้าโรบินสัน มันทำตามไปเลย แม้บอกให้มันทำอะไร มันก็ทำไม่ได้ลังเลเลย โรบินสันเห็นแบบนั้นก็ห้าม วินาทีนี้โรบินสันเหมือนได้รับความรักของหุ่นยนต์นี้ ตั้งแต่วินาทีนี้ไป หุ่นยนต์นี้กลายเป็นเพื่อนคนโปรดของโบอินสันที่ดาวเคราะห์แปลกๆนี้ หลังจากนั้นพวกเขากลับมาที่ป่าเพื่อรวมตัวกับพ่อแม่ ณ ตอนนี้ท้องฟ้าตกลงสิ่งแปลกๆ โรบินสันเดินไปเอามาดูเห็นว่ามันเป็นเพชรที่ใหญ่มากเลย เขาหยิบเพชรนั้นมา สงสัยมาก แต่จู่ๆก็มีเพชรจำนวนมากตกลงมา ปรากฏว่ามันเป็นพายุที่กำลังมานี้สร้างออกมา หุ่นยนต์เห็นแบบนี้ก็เอามือปกป้องให้โรบินสันเพื่อหนีความอันตราย พ่อรีบพาทุกคนไปหาที่หนีจากภัย เมื่อพวกเขาไม่รู้ควรทำอย่างไร ในวิทยุก็มีเสียงของลูกสาว นานี เธอกำลังขับรถมาที่พวกเขา ไม่กี่ชั่วโมงที่แล้ว นินาเห็นที่ทะเลสาบมรพายุกำลังมา เธอหาวิธีติดต่อกับพ่อแม่ แต่ไม่ได้มาสัญญาณ พี่น้องสองคนเห็นแปลกๆ เริ่มสตาร์ทเครื่อง แต่แค่ทำให้น้ำแข็งส่วนหนึ่งละลายออก แล้วนินาขับรถมา เธอขับรถมาที่ผนัง เห็นพายุน่ากลัวต่อหน้า เธอไม่กลับเลย สำหรับเธอนี่คือการสอบสวนอย่างเดียว เธอขับรถอย่างรวดเร็วลงไป แต่เพราะพายุร้ายแรงมาก เธอไม่สามารถหาที่อยู่ของพ่อแม่ได้ ตอนนี้หุ่นยนต์ส่งแสงออกไป ให้เธอรู้ที่อยู่พ่อแม่ นานีตามแสงมาที่นี่ เห็นคนช่วยเหลือมาแล้ว ทุกคนรีบเข้ามา ตอนนี้โรบินสันเห็นว่าหุ่นยนต์เข้าไม่ได้ พ่อบอกมันว่าจับข้างนอกรถให้ดีนะ และรีบหนีไป เมื่อพวกเขาพยายามหนีไป สัญญาณของความช่วยเหลือดึงดูดความสนใจของพวกเขา นี่แน่นอนว่าเป็นคนที่มีชีวิตอยู่ในดาวเคราะห์นี้ พ่อจึงตัดสินใจไปช่วยเหลือ รถพยายามต่อสู้กับพายุ ตามสัญญาช่วยได้ผู้หญิงคนหนึ่ง มีใครอีกไหม ไม่มี มีแค่ฉันคนเดียว ตอนนี้ ตอนนี้จากที่ไกลๆมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังมอง เห็นรถของพวกเขา เขามีความสุขมากอยากส่งสัญญา ออต่อไม่เห็นเลย เขานึกได้อะไรบางอย่าง ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นขโมยเอาที่ส่งสัญญาของเพื่อน เผชิญกับความตายใครๆก็คิดถึงตัวเองก่อน หลังจากนั้นรถก็รีบไปที่ยานอวกาศ แต่ข้อสอดเร็วของรถไม่เร็วเท่าความเร็วของพายุ ในที่สุดรถก็ถูกฝังในพายุ ตอนนี้ลินากูพายุที่ร้ายแรงต่อหน้า เธอเป็นห่วงมาก เธอไม่รู้ต้องทำอย่างไร แต่ก็เห็นแสงสว่างในพายุ เมื่อเวลาที่อันตราย ครอบครัวโรบินสันก็เข้ามาในยานอวกาศ ผ่านช่วงเวลานี้ไป ครอบครัวกอดกันอย่างหนาแน่น ตอนนี้ผู้หญิงได้รับความช่วยเหลือเห็นหุ่นยนต์ข้างหลัง เธอกลัวมาก ไม่ต้องห่วง เขาจะไม่ทำร้ายคุณหรอก เธอแค่มองหุ่นยนต์ด้วยความแปลกใจ และคิดในใจ ปรากฏว่าวันนั้นเมื่อศูนย์การควบคุมดาวเคราะห์ถูกทำลาย เธอเห็นฉากที่หุ่นยนต์แบบนี้ฆ่าคน เมื่อเธอวิ่งหนีไป ก็เห็นหมอกำลังถูกบาดเจ็บ เธอถอดเสื้อที่มีสัญลักษณ์ของตัวเองออก หมอคิดว่าตัวเองได้รับความช่วยเหลือ แต่หลังจากนั้นเธอเอาเสื้อของหมอแล้วหนีไป เขาไม่เข้าใจเลย หลังจากนั้นเธอไปที่ประตูฉุกเฉิน เจออีกสองคนหนึ่งไม่รู้ต้องหนีไปอย่างไร เธอบอกว่าตัวเองเป็นหมอ ใช้สัญลักษณ์เปิดยานอวกาศ แต่เธอไม่รู้ความทำอย่างไร ชวนสองคนนี้หนีออกไป ทั้งสองตกลงทันที แต่พวกเขาไม่รู้ว่า อีกดาวเคราะห์หนึ่งที่ไม่เคยรู้จัก เมื่อเขาตื่นขึ้นมา เขาตกใจ เห็นอีกดาวเคราะห์หนึ่งตกที่ใกล้ๆผนังลึก ด้านล่างเป็นผนังที่ไม่มีที่สิ้นสุดเลย